สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HoroNewGen นะคะ และขอสวัสดีประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ ค่ะ แอดมินต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่หลายๆท่านเข้ามากดติดตามช่อง HoroNewGen ของเรา ต้องบอกว่าทางแอดมินเองเนี่ยไม่กล้าที่จะขอให้ทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ในช่วงที่เปิดคลิปแรกๆเลย เปิดช่องสมัยปลายปีที่แล้ว ก็อาจจะเคยพูดครั้งแรกเดือนแรกเท่านั้น หลังจากนั้นก็ไม่กล้าพูดแล้ว เพราะว่าเกรงใจ เอาเป็นว่าหากท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปของช่องเราแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ ก็กดติดตาม แต่ถ้าเกิดคิดว่า ไม่ได้คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอให้คิดว่าเป็นการเข้ามาฟังเพียงเพื่อความผ่อนคลาย เป็นเพื่อนในช่วงเวลาที่ท่านรู้สึกว่าดาวแล้วอยากต้องการทิศทางของชีวิต บางทีการเข้ามาฟังดวงเนี่ยเป็นอีกทิศทางหนึ่งที่ทำให้ท่านวางแผนอนาคตล่วงหน้าได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าวิชาโหราศาสตร์เนี่ยโดยคอนเซปต์ของทางช่องเราที่นำเสนอไปทุกครั้งก็คือการให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นสถิติที่เก็บมายาวนานมากเป็นระยะเวลาหลายพันปีและสืบทอดกันมา ในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ไม่อยากให้วิชาที่มีประโยชน์นี้ต้องสูญสลายหายไป เราจึงพยายามที่จะนำมาสืบทอดแล้วก็เผยแพร่ออกไปด้วยหลักการการอธิบายที่เข้าใจง่ายฟังง่ายในแบบฉบับของคนรุ่นใหม่นะคะ ค่ะและเช่นเคยนะคะ ตามที่เหมือนกับทุกครั้งที่ได้อธิบายไปนะคะ คือเราจะใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากในการนำมาคำนวณเพื่อหาลัคนาของตัวท่านนะคะ หากท่านใดยังไม่ทราบสามารถใช้ลิงก์ที่แปะไว้ข้างใต้คลิปได้เลยนะคะ ลองใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิดของท่านและเวลาเกิดของท่านสำคัญต้องมีเวลาเกิดที่แม่นยำนะคะ ยิ่งทราบเวลาเกิดที่แน่ชัด ดวงชะตาค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ค่ะและเมื่อทราบลัคนาแล้วนะคะ ท่านสามารถไปฟังตามคลิปนั้นๆ ในลัคนาของท่านได้เลยนะคะ และการทำนายดวงด้วยลัคนาหรือราศีแบบนี้เป็นการทำนายดวงโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงดูดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ท่านสามารถฟังและนำไปเปรียบเทียบในการประยุกต์ใช้หรือออกแบบ หรือวางแผนในการดำเนินชีวิตในเดือนถัดๆไปได้นะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันที่ชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน 2565 นี้กันเลยนะคะ ค่ะ กระดานกลมที่อยู่ตรงหน้าท่านตรงนี้ก็คือการจำลองจักรวาลลงมานะคะ ดาวปัจจุบันของ จักรวาลของเราณเวลานี้บนท้องฟ้า ดาวจะประจำการอยู่ในตำแหน่งดังนี้เลยค่ะ สังเกตว่าที่ตำแหน่งของราศีพฤษภซึ่งมีภพเรือนที่ชื่อว่าตนุ ซึ่งหมายถึงตัวตนของท่านนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งนี้จะมีดาวอยู่ด้วยกัน2ดาวที่เราเห็นชัดๆ ก็จะมี เลข1สีแดงสดก็คือพระอาทิตย์นั่นเอง และสีเขียวเลข4ซึ่งหมายถึงดาวพระพุธนั่นเอง ดาวทั้งสองดวงนี้ท่านได้โคจรมาเข้าสู่เรือนตัวตนของท่าน ดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมแล้วนะคะ จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ไปประมาณ30 วันด้วยกัน และอีกหนึ่งดาวก็คือดาวพระพุธเนี่ยได้ยกย้ายมาในวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเด่นๆ ก็จะมีอยู่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญหลายๆเรื่องของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เรื่องแรกต้องบอกก่อนเลยว่าดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่ดีมาก เรียกว่าตำแหน่งทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าตำแหน่งอุจจาภิมุข ซึ่งหมายถึงความโดดเด่นในตัวของท่านจะมีเกิดขึ้นในที่ทำงานในชีวิตประจำวันของท่านด้วย ท่านจะรู้สึกว่าท่านจะมีชื่อเสียง มีผู้คนพูดถึง มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น มีพลังมากขึ้น และอีกหนึ่งดาวนะคะก็คือดาวพระพุธเนี่ย ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ซึ่งหมายถึงการเงิน การเงินของท่านเดินทับตัวชาวลัคนาราศีพฤษภ ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยเลยนะคะ ว่าในเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีเงินเข้ากระเป๋า และที่สำคัญนะคะ ดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่วิชาการ เป็นดาวคู่เอกสาร อาจจะมีการเซ็นสัญญาใดๆเกิดขึ้นใหม่ในชีวิตของท่าน เพื่อนำมาซึ่งการเงินให้เกิดขึ้นในชีวิตของท่านด้วยนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ซึ่งหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ ครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้รับโชคลาภทางการเงินที่นำพามาจาก ทางบ้านทางครอบครัวพี่น้อง หรือแม้แต่ใครบางท่านที่จะมีโชคลาภทางการเสี่ยงอาจจะมาจาก เรื่องราวเกิดขึ้นในบ้าน หรือตัวเลขในบ้านเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงรถยนต์ด้วยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มีสิทธิ์เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่ในเรื่องของการงาน การงานเราจะดูกันที่ เรือนกัมมะ กัมมะหมายถึงการงาน และดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยก็คือพระราหูแทนด้วยสัญลักษณ์เลขไทยคือเลข 8 มีสีเทาดำมืด ซึ่งพระราหูเองเนี่ยได้เดินทางยกย้ายออกจากตัวตนของราศีพฤษภเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมแล้ว และมาทับอยู่ในตำแหน่งของราศีเมษซึ่งเป็นภพเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพฤษภและท่านจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปเป็นระยะเวลา 1 ปีครึ่งด้วยกัน ณ เวลานี้ในภพเรือนวินาศของท่านมีทั้งพระมฤตยูซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลข 0 และยังรวมถึงพระราหูและพระศุกร์ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลข 6 ไทยมีสีฟ้า ต้องบอกว่าในช่วงเวลาแบบนี้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้หลายเรื่องด้วยเช่นกัน 1. บางท่านอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการงานการค้าการไกลแดนไกล หรือบางท่านออนไลน์ และงานเบื้องหลังต่างๆ ในการบริหารงานอยู่เบื้องหลัง ไม่ได้ออกหน้าชัดเจน ไม่ได้ present หน้าตัวเอง แต่เป็นผู้บริหารคุมเกมอยู่เบื้องหลังด้วยเช่นกัน และในขณะเดียวกันท่านใดที่ทำธุรกิจทางด้านขนส่ง เดินทางบ่อยๆ หรือเป็นกิจการประเภทที่ซ่อมแซม รับช่วงมาจาก งานอื่นๆที่เอามารีโนเวทใหม่ทำใหม่ เอางานเก่ามาซ่อม งานต่างๆเหล่านี้จะเป็นงานที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความรุ่งเรือง และเป็นไปในทิศทางที่ดีมากจะทำเงินให้ท่านมากๆในช่วง1ปีครึ่งนี้นะคะ จะมีอยู่ก็เพียงแค่ในส่วนของครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่19มิถุนายนเนี่ยดาวประจำตัวของท่านชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยซึ่งเป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยได้เดินทางเข้ามาสู่ในตำแหน่งภพเรือนวินาศ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้จะทำให้ท่านชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกหนึ่งเลยเกิดความอึดอัดใจไม่ค่อยจะเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่หรือบางท่านก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้ออกสังคมเก็บเนื้อเก็บตัวไปเลยหรือบางท่านอาจจะเกิดความหงุดหงิดได้ง่ายเพราะว่าเนื่องจากดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนวินาศอาจจะมีความเครียดอยู่ประมาณหนึ่งแต่หลังจากวันที่19มิถุนายนเนี่ยดาวประจำตัวของท่านจะเดินทางยกย้ายเข้าสู่เรือนตนุก็คือเรือนของตัวเองนั่นเองจะมีพลังเป็นเกษตราธิบดีคือมีความมั่นคงในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นและยังมีพลังจากดาวพระอาทิตย์ด้วยจากพระพุธด้วยซึ่งยิ่งทำให้ตัวท่านเนี่ยมีโชคลาภมีความเข้มแข็งมีพลังในตัวเองมีความมั่นคงทางจิตใจมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันในเรื่องของความรักดาวเจ้าเรือนความรักหรือภพเรือนปัตตนิก็คือดาวพระอังคารแทนด้วยสัญลักษณ์เลข3ไทยมีสีชมพูนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยต้องบอกว่า จริงๆแล้วในช่วงต้นเดือนจนถึงเกือบปลายเดือนเนี่ยดาวพระอังคารจะสถิตอยู่ในภพเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนความรักสถิตอยู่ในภพเรือนลาภะแบบนี้ถ้าเป็นคนโสดจะมีโอกาสได้พบกับความรักที่ดีงาม หรือคนรักที่ท่านมีโอกาสจะพบในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยเพราะว่าได้พบกับดาวผู้ใหญ่ก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีและเป็นช่วงเวลาที่คู่บุญมาพบกันบุญพานำพาให้มาเจอกันนะคะ และในช่วงวันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยดาวพระอังคารจะยกย้ายเข้าสู่เรือนวินาศ เมื่อดาวคนรักเดินทางเข้าสู่ภพเรือนวินาศแบบนี้อาจจะมีเรื่องราวที่เป็นปัญหาเกิดมาจากทางฝั่งคนรักของท่านเช่นคนรักของท่านอาจจะมีอาการป่วย หรืออาจจะมีปัญหาความเครียดต่างๆเกิดขึ้นที่ ทำให้ท่านต้องเครียดไปด้วยนี่คือปัญหาที่1หรือบางทีอาจจะทำให้เกิดการหงุดหงิดทะเลาะกันได้ง่ายๆแต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะเดินทางไกลหรือท่านและคนรักอาจจะเดินทางย้ายที่นอนเปลี่ยนที่นอนไปต่างจังหวัดด้วยกันก็จะเป็นการดีนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการวิเคราะห์ด้วยหลักการทางโหราศาสตร์นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินเพิ่มเติมกันอีกค่ะ ค่ะไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆต้องบอกว่าพ่อมดเมอร์ลินบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้ท่านเป็นผู้ที่ค่อนข้างมีพลังมีความสามารถและมีความโดดเด่นมากๆนะคะและอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ยังโสดอยู่ ท่านจะมีเสน่ห์มากๆในเดือนนี้นะคะ ให้ระวังใจตัวเองด้วยบางทีจะมีความเจ้าชู้เกิดขึ้นในใจด้วยนะคะ ถ้าท่านมี คนรักอยู่แล้วขอให้ระมัดระวัง ก็ระมัดระวังในเรื่องของมือที่3ด้วย ระวังใจตัวเองด้วยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสัญญาณดีๆเกี่ยวกับเรื่องแดนไกล หลายๆท่านเชื่อว่าอาจจะมีแผนการในการขยับขยายเพื่อเดินทางไกล อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางต่างแดนด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันมี เรื่องของความรักเข้ามาแฝงด้วย เชื่อว่าบางท่านอาจจะมีความรักกับบุคคลที่อยู่แดนไกลและ ในไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาในลักษณะของความรักที่เกิดกับผู้ที่มีอายุสูงกว่า หรือผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่าท่านนะคะ และในเรื่องของการงานนะคะ ท่านพ่อมดเมอร์ลินบอกว่าจะมีการขยับขยาย จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี หลายๆท่านอาจจะได้โยกย้าย และขยับไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้น แต่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกับสังคมใหม่ๆนะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภมีสัญญาณเกี่ยวกับโชคลาภด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะมีเกี่ยวกับโชคลาภที่มาจากทางอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงทางครอบครัวพี่น้องของท่านด้วย และในขณะเดียวกันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าบุคคลที่อายุน้อยกว่า จะนำการเงินเข้ามาในชีวิตของท่านค่อนข้างชัดเจนนะคะ ให้ลองสังเกตดูนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มของคนในครอบครัวที่มีอายุน้อยกว่า เป็นน้องๆ หรือเป็นลูกน้องบริวารของท่านด้วยนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงล่วงหน้าของเดือนมิถุนายนประจำปี 2565 ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามช่อง HoroNewGen และพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ